เกี่ยวของเธอเหรอ อยู่บ่อยู่พ่ออยู่บ่โอ้ขาดได้เหรอ
เบ็ดขาดเลยเว้ย่
ไม โอ้ มึงที่ล่ะ ป๊าดพี่น้องไอ้เบ็ดขาดเลย
ไงปลาตัวนี้
โอ้ตัวนี้ รุ่นนี้เนี่ยพอนอนเนี่ยเนาะ
ครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนา คลิปนี้โคตรวิบากครับ หมายสิสิไปหาใส่ปลาใส่เบ็ด ครับอุปกรณ์เบ็ดเฮาบ่ทันได้ลงอยู่ครับพี่น้องสิค่ำแล้ว จากสิแล้วจากโมง ครับเฮียจิงหรีดที่เก่าครับ ครับ วางเว้น ที่ที่เวียดนามนี่บ่แม่นหยังนะครับ คือล้างล้างรถที่บ่ <laughs> เพราะการถามขึ้นมาแล้วเสี้ยนเสี้ยนเบ็ดแต่ว่าบ่ทันได้ลงเบ็ดอยู่ครับ กลายเป็นว่ามาล้างรถครับพี่น้องครับผม อวยทางสิกลับบ้านไปก่อนไปได้แค่นี้ครับ ไปได้สุดแค่นี้ พอ <laughs> เมื่อยแล้วครับแต่ลากรถกับเมื่อยแล้วจะเป็นสิใส่เบ็ดไม้ห่วยครับพี่น้องแต่ว่าทางไปบ่ได้เอาติดตามมั้งครับว่าเป็นไหนสิได้บ่มื้อนี้แหกบ่แหกบ่ดีปานใดแต่ว่าเบิ่งก่อนครับสิเป็นไดมื้อนี้ติดตามครับ ใส่ยังบ่ทันได้เสร็จ เห็นบ่ อ่าใส่ยังบ่ทันได้แล้วเด้อครับผม ข้ามไปสามหลังเองติดแล้วครับพี่น้องครับผม เบิ่งตัวปลาครับพี่น้อง เบิ่งตัวปลา มันนี่ใช้ฟังนี่ใช้เดียวครับโอ้โหติดละครับเพิ่งติดละ การหล่นบุญยีเป็นได อ่า ขอหน่อยครับ ติดละติดละ ใส่หมดท่านในเซตกะหมานแล้วครับพี่น้องแต่เป็นมาท่านตกดินอยู่ ตัวปลาก็ประมาณนี้ครับ ครับ ตะเวนตกดินพอดีครับพี่น้อง ยามกับเปลี่ยนเฮีย หลังที่สองกะ เนี่ยครับติดยามกับเปลี่ยนเฮียหลังรอบกันติดแล้วครับ <laughs> เอ้ย ตัวบดปันได หลุดสะนอนหลุดสะนอ ครับ ยามกับนี่แหละครับตัวป่า การรุ่นรุ่นนี่แหละครับ ตัวบนี้เป็นได ยามกับกะ พอได้ลุ่น เนี่ยจิงหรีดเฮา เฮียตอนนี้กะ ยามบ่ทันในเบิดอยู่ครับเนี่ยเฮียเบิดเรียบร้อยแล้ว เหยื่อจิงหรีดเบิดแล้ว กะเดี๋ยวรอพอกันครับ เดี๋ยวรอพอกันพอใส่ไปเก้าสิบหลัง เดี๋ยวมารอยามมึง เดี๋ยวต้องกลับไปเอาเหยื่อจิ้งหรีดก่อนพอนี้ตอนนี้เหยื่อเบิด ยามบ่ทันได้เสร็จแล้วจอย เตรียมเฮียบ่ทันได้เสร็จ ได้กลับมาสามแต้มบ่มีถุงใส่ครับใส่ถุงยาง <laughs> มีถุงใส่ใส่ถุงยางกะหาถุงยางบ่ได้ใส่เอาถุงมานำครับ กะบ่คิดว่าสิปลามันสิติดไว้ปานนั้นขนาดนั้น กะลมหนาวมาแล้วเดี๋ยวรอพ่อก่อน บ่รู้ว่าเหยื่อของเหยื่อจิ้งหรีดจิ้งหรีดของพ่อยังสิยังบ่ เดี๋ยวมายามอีกรอบหนึ่งติดตามมันครับ พอเป็นได คือบ่ ว่าโธ่หมานตัวนี้แม่เซียนแม่
แล้วนี่หนึ่ง
โ
ฮะ พ่อ พ่อเฮียเบิดแหมเบิ่งเนี่ย
เนี่ยหมด
ของผมเฮียเบิดนะเฮียของอีพ่อยังบ่
ยังอยู่
อีพ่อใส่เบิดแล้วบ่
บ่ยนี่เป็นหมด
ยามกลับมาแล้วบ่นี่ ฮะ
เพราะว่าเขาใส่หนีหลังหนึ่ง
ใส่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 ข้ามเบิ่งถุงกันนะ ใส่ข้ามเบิ่งถุงกันนะ
ฮะ
มาโถ
สี่ตัว
หาจักตัว
สี่
สี่ตัวของผมก็ได้สามอยู่นี่เบิ่งเนี่ยพูดนะ พูดนะ มีถุงใส่ที่ล่ะ ผมไม่มีถุงใส่เนี่ย
ไปใส่บ่นอนนี่เนาะ
เอาบ่หูเด้อ
ว่ามันใส่หนีอยู่หลังหนึ่ง
เอา
ใส่ห้องใส่ ใส่หลังหนึ่งใส่
เดี๋ยวไปขอเฮียพ่อเดี๋ยวไปขอเฮียพ่อเราก็ยามกลับกันครับ
เขาใส่เบ็ดตุ่ม
อ่าครับเพิ่นใส่เพิ่นใส่เฮียอันพุ่นครับทางพุ่นเพิ่นก็หากินคือกัน ทางพุ่นเป็นเหยื่อ เหยื่ออ่า ปลาหมอ
ปลาเข็งจังไดไงเดี๋ยวปลาหมอ
เออปลาเข็ง ปลาเข็งไงครับพุ่นหากินคือกัน คนละฟังทางครับพุ่น คนละฟังทางเลย ทางนี้ทางนี้ก็ใส่ทางนี้ครับ คนละฟังทาง ฟังห่วยฟังทางห่วย แม่งหลายครับ เอาติดตามเบิ่งตอนนี้ไปขอเฮียพอแล้วก็ไปเปลี่ยนมึงก่อน สิคือบอสิมีรุ่นบอ หลังนี้ถึงแล้วครับ <coughs> นี่อีกหนึ่งแต้ม หลังนี้เบ็ดสั่นครับ
เดี๋ยว
ให้พอมายามสวยมันได้เฮียแล้ว
มื้ออื่นจะไปเอาอัน ใช้อัน
กิรินเนาะ เอาได้เฮียมาใหม่ละ <coughs> มายามรอด ยามรอบคำ รอบแรก ครับพอ เสียงคือเก่า อ่ารอบแรกแหกมาตัวหนึ่งแล้วครับ รอบแรกแหกมาตัวหนึ่งแล้ว บรรยากาศ ลงห่วยมากับพอ ดึกขัก ทางนี้ถือได้เพราะ
โอ้ยตัวปะ
<laughs> โอ้ยตัวปลาเนี่ย
ไงเลย
<laughs> ตัวนี้ครับ รุ่นนี้ก็ลักหาว <laughs>
ตำรวจนี่
บ่ปันไดครับ รอบนี้บ่ปันได บ่คือรอบใส่เฮียเรายามครับ ไอ้รอบมายามบ่ปันไดครับ ก็พอมีหลุดอยู่สองสามโต ลองเบิ่ง
บ่ทันแล้วบ่แน่ดอก
อ่าบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว บ่ทันได้เครื่องอยู่ ของพ่อบอกว่าถึงแล้วครับพุ่น ใส่พ่อใส่
นี่เด้
โอ้ย <laughs> คือบ่เห็นมาเนาะนี่นี่นี่อีกแต้มหนึ่งครับ นี่รุ่นนี้กำลังงามๆครับ โอ้ อ่า อ่า ยามบ่ทันได้เบิดครับ กะ รอลุ้นเบิ่งเรื่อยๆ กะมีมาค่อยๆมีมาอยู่ หวยเป็นกะบ่เลิกปานใดก็พอได้ใส่ ห้วยนี้บ่ค่อยเลิกเนาะพ่อเนาะ ฝั่งนี้มันมันบ่ค่อยเลิกปานใดเนาะพ่อเนาะ
ใช่เด็กตั้งหน้าห้องตัวนี้
มันห้วย มันมันมันลงง่ายมันแปลนดีเนาะพ่อ
อืมเป็นฟังแต่ฟังบ่ทันมันน่ะ
อืม หมายใหม่ หมายใหม่ ก็บ่ทันได้ ปานใด อากาศมื้อนี้อากาศเย็นๆครับเนาะ คือพันคักแท้ เบ็ดโกงเลย อยู่บ่อยู่นี่พ่อ เกี่ยวคักแท้เหรอ อยู่บ่อยู่พ่ออยู่บ่โอ้ขาดเลยเหรอ
นั่นโอ้ย เบ็ดขาดเลยว่ะ
ไม่
อืม
โอ้ มึงที่ล่ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยเบ็ดขาดเลย
ไงปลาตัวนี้
โอ้ตัวนี้ รุ่นนี้เนี่ยพ่อนอนนี่เนาะ
อืมไง
โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
ไงบ่ขาดดอกเบ็ด
มึงที่ล่ะ โอ้ยเกี่ยวจนขาดเลย สิบิ๊กไซเลยแหละครับตัวนี้ รุ่นนี้เลยครับไปทั้งดวงเบ็ดเลย โอ้ยเสียดายเสียดาย รอหลุดตรงไหมครับ นี่เลยพอเนาะหันเนาะพอเนาะ
ไงปลาตัวนี้ไงบ่ไงบ่ขาดดอกนี่นั่น
อืมบักรุ่นโลสองโลพอดีเนาะพอเนาะสิได้เนาะเนาะเนาะ
โลบ่ขาดโลดอก
โอ้ ได้ขาดก็มอง อืม จะได้ครับ พอหลังนี้ถึก นี่นี่หลังนี้ถึกพ่อ อยู่ปะเนาะเนาะอยู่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  โอ้ มันหย่าหลาย ดึงกระสิยานรุด โอ้ โอ้ปอกตัวปลา <laughs> กำลังตัวปลารุ่นนี้นะครับ <laughs> โอ้สี่หาแต้มมาต้นนี่ไหม เอา ไม้ไม้กะ โอเคอยู่ครับแต่ทำงานอยู่ แต่ว่าถึงถึงว่าจวดจ่าตอนไหนเสียดายแต่ตอนเบ็ดขาด เสียบเหือกัน เอาหลุนมึงต่อไป ที่เดิม
มันจริงบ่บ่อยู่หรอก
นั่นเท่นั่นเท่
อยู่อยู่
อยู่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  อุ้ยจะเฝ้าดึงจะเฝ้าดึง บักงี้บ่เหรอคือพันคักพันแน่แต่พ่อ
อืม
ฮะ
บ่แน่
อยู่ป่ะพ่อ โอ้มันติดคักเนาะ โอ้ ใส่กระตัวปลาพ่อ อุ้ยตัวนี้เติบตัวนั้นเห็นบ่ตัวงามเนาะพ่อเนาะ
อืม
อ่ะเห็นบ่ อันนี้ เปลี่ยนเฮียไปแล้วยามกลับเป็นบ่พอเนี่ยเนาะ เปลี่ยนเฮียไปยามกลับ กับไม่หล่นคือกัน โตกำลังงาม แต่ว่ากินลึกกินพันบางอย่างคักเลยพอดึงกัน
โอ้ยน้ำมันมันใหญ่ๆอืม
โอ้ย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 
อืม
โอ้ยตัวปลา ตัวกำลังงามนะพอเนาะ
อืม
ใส่ยกโชว์มันนะตัวเนี้ยยกโชว์มันกันนะ
โอ้ยเจ้าตายนะ ตายแล้วเน่าเลย
อืม
จมน้ำ
มันจมน้ำเนาะ
มันไป
แต่ตัวใดมันกินหมุดน้ำเนี่ยมัน
ย่างไปเสียบของลูกไว้
อ๋อ
แล้วก็ไปนอน
อ๋อครับ
มันเจ้าเขามายามบ้านนี้
ครับ เนี่ยสูตรที่พ่อใส่เบ็ด โมใส่ลึกเด้ แต่ว่าใส่ติดติดฟังนี่เคลียร์หญ้าออกน้อยๆสูตรเพิ่น สูตรเซียน <laughs> แต้มร่วมได้ยักตัว
ได้ป่ะ
ทั้งหมดได้ยักตัวแต้มร่วม
จักเด้อบ่อยนะเพิ่นหกเจ็ดตัวอยู่บ่
ใส่ใส่เบิ่งนะดูเบิ่งกันนะ ใส่
อืม
อืมหกเจ็ดตัว กับบ่ถือถือว่า บ่ปานใดไม้ไหม มองไม่เป็นบ่พอ
อืม
บ่หมานปานใดครับ ครับพ่อได้อยู่แต่ว่าบ่ผิดหวัง มีได้อยู่ เสียดาย บ่ทันได้เศร้าอยู่เสียดายตัว ตัวที่ ตัวที่ขาดนะพ่อเนาะ
อืม
คิดว่าปลาตัวนั้นนี่ประมาณจะ
รับสิบสองได้นะพวกนั่งนี่เด่น
ได้ลังสิบสอง
อืม
นี่จะรุ่นโลบ่เด้เนาะยังสิอยู่เนาะพ่อเนาะ
รับสิบสองอืม
ยังสิเอาขาดได้เนาะ
เออ
อืม กะประมาณนั้นครับ ครับมีบ่ผิดหวังแต่ก็พลาดหวัง <laughs> เพราะว่า ปลาตัวนี้ขาดกับ เกี่ยวจุดขาดได้ขาด ถ้าเบ็ดหักก็สิบ่เป็นหยังครับ ก็เสียดายเนาะ บ่เป็นหยังเอาไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาใส่หมาย หมายใหม่ อ่า แบบทางมากอะ สุกบุกสมบุกสมบัน อ่ามื้อนี้บ่ได้ยากมากครับขี่ อ่าซาเล้งมา ลุยเต็มที่กับพ่อกับเซียนพ่อคุณครับ เมื่อยแล้วพ่อเมื่อยแล้ว อ่ะถือโอกาสลาครับคลิปนี้
เงาคือดับเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สำนี้นะครับ พี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดกดติดตามกด subscribe ช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนา สำหรับผู้ใดเบิ่งเก่ากะขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้ใดเบิ่งใหม่กะ ฝากเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ